ทองหมาข้างถนนใต้ต้นไทรที่ใครๆก็ว่าเพี้ยน ชอบเห่าหอนไม่มีเหตุผล ยิ่งกลางคืนยิ่งครางหงิงหงิงเหมือนเห็นอะไร ชาวด้านได้แต่ส่ายหน้า บางคนก็ไล่ตี แต่ทองก็ยังเฝ้าปักหลักอยู่ตรงนั้น วันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มผิดปกติ ลมพัดแรงจนต้นไม้โยกคลอน ฝนเม็ดใหญ่เทกระหน่ำลงมา พายุโหมหนักจนแทบมองไม่เห็นอะไร จู่ๆ ทองก็กระโจนออกไปเห่าเสียงดังลั่น กราดเกรี้ยวใส่บางสิ่งที่ไม่ปรากฏตัว มันแยกเขี้ยวคำรามใส่ความว่างเปล่าเบื้องหน้า ชายแก่คนหนึ่งที่กำลังจะออกไปสำรวจบ้าน ถึงกับผงะเมื่อเห็นภาพตรงหน้า แสงสีเขียวเรืองรองสว่างวาบจากตัวทอง ดวงตาของมันเปล่งประกาย ราวกับจะพุ่งชน ดวงตาของทองจ้องเขม็ง พลังงานลึกลับก่อตัวขึ้นรอบกายมัน จนกลายเป็นเกราะกำบังใส ป้องกันลมพายุและเงาประหลาดที่กำลังคืบคลานเข้ามาในหมู่บ้าน ร่างเงาเหล่านั้นสลายไปเมื่อปะทะเข้ากับเกราะทอง ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ต่างมองออกมาด้วยความตกตะลึง ท้องฟ้าเริ่มสงบลง พายุคลี่คลายไป พร้อมกับร่างทองที่ทรุดลงนอน แต่รอยยิ้มเล็กๆ ก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของชาวบ้าน พวกเขาไม่เคยมองทองด้วยสายตาเดิมอีกต่อไป สุนัขข้างถนนตัวเดียวได้ปกป้องบ้านทั้งหลังด้วยชีวิต